ครับมาต่อกันเลยนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนชื่อตารางนะฮะจะทำยังไง แล้วก็การจะลบตารางทำยังไงนะครับ ก็ผมจะเน้นที่การเขียนโค้ดนะ การเขียนโค้ด sql นะครับ ไปที่ query นะ query แล้วก็ new query นะครับ นะเราจะเปลี่ยนชื่อนะครับโปรไฟล์ตรงนี้นะ เป็นชื่อใหม่นะ ชื่อใหม่ ไปที่แป๊บนึงนะ ผมหาไม่เจอ นะฮะ ขยายก่อน โครงสร้างเป็นอย่างนี้นะครับ โครงสร้างในการเขียน sql ในการเปลี่ยนชื่อตารางนะครับ คำแรกนะครับ alter alter นะครับตามด้วยชื่อตามด้วย table นะครับ ชื่อ table อะไรนะครับ ชื่อ table อะไร แล้วก็ตามด้วย rename ชื่อ table ใหม่นะครับ โครงสร้างเป็นอย่างนี้นะครับ การเปลี่ยนชื่อตารางนะ โอเคมาเขียนกัน นะครับ ชื่อตารางเดิมนะมันชื่อว่า profile ถูกไหมครับ profile นะครับ profile ผมจะเปลี่ยนให้เป็นชื่อว่า profile new แล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ก็เขียน alter table ชื่อ table ชื่อ name นะ ชื่อ table เดิมนะ ชื่อว่า profile ใส่นี่ด้วยนะ กันไว้ ตามด้วย rename rename นะครับ ชื่อ table ใหม่ นะครับ ผมให้ชื่อว่า profile new นะครับ แค่นี้ฮะ แค่นี้จริงๆ กด Ctrl R นะอันนี้คือ อัปเดตแล้วนะ อัปเดตแล้ว เรียบร้อยนะครับ กดคลิกขวานะ refresh นะครับ นะครับ นี่คือ การเปลี่ยนชื่อตารางนะครับ การเปลี่ยนชื่อตาราง นะโครงสร้างมีแค่นี้ครับ ก็คือ alter table ชื่อ table เดิมนะครับ rename ชื่อ table ใหม่นะง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ แล้วก็ การลบตารางล่ะ ลบตารางทำยังไงนะ ลบตารางทำยังไง ผมขอสร้างตารางขึ้นมาใหม่นะครับ ผมกันไว้ ใส่นี่เป็น stud แล้วกันนะเป็น int เป็น primary key นะ เซฟมันนะครับ ชื่อว่า test delete นะ test delete โอเคนะครับ มาอยู่ตรงนี้ผมจะลบตารางนี้ออกนะ ลบตารางนี้ออกมาที่ query นะครับ แล้วก็พิมพ์ครับ อย่างเงี้ย alter ไม่ใช่ alter นะครับ พิมพ์คำว่า drop drop นะ drop table ตามด้วย ชื่อ table นะครับ ชื่อ table ใส่เข้าไป ชื่อ table ว่าอะไรเมื่อกี้ test หรอ test delete นะครับ นะเราจะลบตารางนี้ออกนะครับ ด้วยคำสั่ง drop table ชื่อตารางนะครับ Ctrl R นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว refresh ดูนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือคำสั่งการลบตารางนะครับ ก็ง่ายๆนะ ง่ายๆ มีคำสั่ง ทวนอีกครั้งนะ คำสั่งการเพิ่มรายการแก้ไขชื่อ table นะ ชื่อ table นะ profile new กับ rename profile new 2นะโครงสร้างของการ เปลี่ยนชื่อ table กับการ ลบตารางทิ้งมีแค่นี้นะครับ